เตะก้านคอนะมึงกูบอกไว้ก่อนไม่ไปอ่ะ อย่ามาลองดิกูนะมึง ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะ กูเป็นคนหล่อจ้ะมะอ่ะกูเป็นคน
เอาละเอาละ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็ วันนี้ก็มีข่าวดีนิดนึงนะก็ไม่ดีมากมั้งไอ้เจ้าเด็กเลี้ยงแกะมันมาถ่ายคลิปกับผมนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานใช่ไหม ผมไปหามันที่บ้านทุกคนก็คือตรงคอกแพะมันอยู่นะอยู่กับพ่อมันผมก็เข้าไปสวัสดีพ่อของมันพ่อมันนี่ อายุก็ประมาณ40เกือบ50แล้วผมเข้าไปนั่งคุยแล้วก็วันนี้ ผมจะพามันทุกคนไปตามหาโจรที่ตรงบ้านกะเหรี่ยงก็คือพามันไปจัดการหน่อยพาไปสนุกนิดนึงแต่ก็ไม่รู้นะว่าไอ้โจรนั้นมันยังอยู่ไหม ถ้าอยู่ก็ได้สนุกแหละนี่มันก็เดินเข้าไปรอผมตั้งนานนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปตามมันทุกคน วันนี้เรามาเป็นช่วงประมาณเที่ยงใกล้จะบ่ายแล้วทุกคนอากาศร้อนมากๆเลยนะวันนี้หรือว่าผมใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่รู้นะโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่ทุกคนนี่วันนี้มาในลุคนี้ ผมจะถือเหล็กไปด้วยนะเพราะว่ารอบที่แล้วผมวางไว้
เอาเลย เอา
นี่
โอ้โห
ใส่หมวกกันน็อกด้วยพร้อมอ่ะวันนี้
เนี่ยใส่เสื้อแขนสั้นอะบอกไอ้เนี่ยร้อนเดี๋ยวผิวดำหมด
ผิวดำเอาอ่ะ
เนี่ยมึงบอกว่ามึงดูผิวไม่ดำเหรอโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะไป
คืออะไรกันกลัววะ
ไม่ถือไว้ป้องกันเฉยๆ
จอก
ไม่ใช่เลยหรอกเอาไว้ตีหัวเหลืองๆอ่ะ
มาเลยมาเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะแอบซุ่มอยู่ข้างเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นไอ้หายเจ็บจะผาย
<laughs> แล้วเองรู้ป่าวว่า เองจะไปไหน
ไม่รู้นะเส้นทางกูไม่คุ้นเคยนะมึง
ใช่ป่ะ
อ่า
พาไปจัดการโจรหน่อยวันนี้
ใช่หรอ มีเหรอ
ไม่ดิเนี่ยตรงนี้มันมาประจำเลย
หลอกกูมึงโดนแขกนะ
ไม่กลัวว่ะ นี่ดูก่อนว่าถืออะไรเนี่ย
โอ้ยเนี่ยมึงเกิดอะไรกูไม่สำคัญหรอก แต่แค่กูได้แขกโดนได้
ไปดูเห็ดด้วยนะพวกเจอเห็ดด้วยดูเห็ดด้วยไอ้หนู พวกได้เห็ดเยอะนะดูเห็ดด้วย
ไม่ร้อนอะ
ตลก
ว้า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 
ความกวนตีนก็ยกให้มันเหมือนเดิมนะทุกคน จะไม่ยกให้ใครเลยยกให้มัน
ไม่ได้เห็นมึงนานแล้วนะ
เออไปไหนวะเลี้ยงแพะหรือว่าทำอะไร
พ่อกู ห้ามไม่ให้ออกจากบ้าน
<laughs> สมน้ำหน้าเอ้ยนี่ใครผ่าวะมะละกอเนี่ย
ไอ้ห่ามึงไม่แปลขโมยมะละกอหามึงอ่ะ
โอ้มีรอยมากินด้วยนะทุกคนน่าจะเป็น พวกกระรอกนะ
มีรอยมากินเนี่ยแอบขโมยมะละกอของเขาไอ้ห่า
บ้าเปล่าเพิ่งเดินมา เห็ดนี้กำลังขึ้นนะทุกคนเราต้องดูให้ดีๆเลย อะไรเจออะไรฮะ เจออะไร
เพราะ2-3 วันมาเนี่ยพ่อกูเจอเห็ดประมาณ30 โลอ่ะ
โอ้โหเห็ดเพิ่งขึ้นเมื่อวานนะ
เออ พ่อกูเจอ ตุ้มๆเลยนะมึง
ใช่ไหมเก่งจัง
เหี้ยเก่งกว่าพวกมึงไอ้พวกมึงหาโง่
เออ พูดถูกใจไปหนึ่งนิ้วโป้งเลย และสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
หาเห็ดแบบพวกมึงไม่ได้แดกหรอก
อะไรนะ
หาเห็ดแบบพวกมึงไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ยทุกคนคางคก คางคกนะคางคกป่า ระวังนะเว้ยเข้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้ามาแล้วแบบ ยังไม่รู้เรื่องเลยว่ามีอะไรมีอยู่ตรงเนี้ย
มาคือเหมือนมีคนเลย
น่ะ
ไม่มีคนเลย
เอาให้ดี
เอ๊ะ จะหลอกมึงทำไมวะ โอ้โหไม่ก่อน
ฟังดิ
หลอกควายได้เลย
เออ เดี๋ยวมึงเจอไอ้โจรนั้น
มา
ระวังตัวนะ ตัวใครตัวมันนะตอนเนี้ย
ไปทำไมมึงวิ่งก่อนกูเตะนะบอกไว้ก่อน
วิ่งไปไหนก็ได้วิ่งเข้ามาหากูนี่กูตีเลย
เฮ้ย มีใครอยู่เปล่า ไอ้ห่าไม่มีใครมาอยู่เลย
ไม่มีจริงดิ
ไอ้มึงกลัวกูเปล่าไหม
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ไม่มี มึงกลัวกูเปล่า
ไม่กลัว เอ็มไปไหนวะ
ไม่มีใครอยู่แต่มีที่นอนใช้ไม่ไหนหรอกนอนบ้านเลย
นอนเฉยเลย เออมันไปไหนวะ
เออกูว่างั้นไหนฮะ ไปค่ะ
หืม
ไปค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้ เราสองคนมายังที่พักของลุงแล้วนะก็คือไอ้โจนั้นผมไม่เจอนะไม่รู้ว่ามันเข็ดหรือว่ามันไม่มานะนี่
ไหนวะไอ้ลุงกะเหรี่ยงที่มึงบอกว่ะ
ไอ้คนนี้พร้อม ไม่น่าอยู่
ไปไหนวะ
อ๋ออยากรู้จักเหรอ
อยากแก
อยากรู้จักเลย เดี๋ยวเขาหนักใจอีก
กวางเตงเหรอ
หยอกหยอกหยอก
กวางเตงกว่า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลองเฝ้าดูแล้วก็ตะโกนเรียกมันดูนะเผื่อว่ามันอยู่บริเวณนี้ทุกคน
เนี่ยแม่งร้อนใช่ไหม
ก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้
นี่ไหม้หมดเลยมือกูร้อน
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอลองเรียกมันดูนะทุกคนพร้อมไหม
ผิวดำหมด ครั้งแรกมึงอ่ะ โอ้กูปัดตอบไปหาย
นี่นะทุกคน
ใครวะ
ใครวะนั่นอ่ะ ใคร
ไม่รู้
สวัสดีครับ
ใครวะ
เอ็งลองคุยดิ
แล้วแกป้าละ
เอาดิไปเขาไปหาเลยเขาไปหาเลยถือไม้ด้วย
เออก็เลยไปด่านะ
โคตรห้าวเลยนะ
ลูกเพลอจะละเก
มันพูดไปเนี่ย
ใช่ไหมใจ ตั้มแค่เป็นโจรป่าวะ
ลองดูลองไล่ดู เอ้ยไม่ใช่หรอมั้ง มันบอกว่าเป็นบ้านมัน
ใครไว้ใครไว้ใครไว้ ใครไว้
โอ้โหโคตรแม่น ลงลงลง ตามเลยตามเลยตามเลย
ใครไว้
ระวังนะไอ้แพะ ใส่หมวกกันน็อกยังเด่นเลยนะทุกคนเหมือนพวกกรรมกรอะ
แก้ปัญหา ได้ไหม
หมวกเหมือนทำงานเลยนะทุกคนแต่เป็นหมวกเด็กไม่รู้มันเอามาจากไหน
ดูนะเหมือนมันเป็นลูกน้องของไอ้โจรเลยว่ะ
ใช่เหรอ
อ่า
มันได้ปิดหน้าไหมเมื่อกี้
ดูจากเพราะว่ามันไม่ได้ปิดว่ะ
ดูจากทรงเฉยเลยไม่เมื่อกี้เห็นนี่ได้ปิดหน้าไหม
ไม่ได้ปิด
ไปไหนละ
วิ่งเข้าอะไรอีกค่ะ เดี๋ยวกูมีอาการเจ็บมากกูไล่เตะแม่งเตะไปจอดล่างมึง
ใช่ป่ะ เอ้ยลองเรียกลูกพี่มาดิลูกพี่มันชื่อว่าอะไรวะ
ฮะ
ลูกพี่มันเฮ้ยมาแล้ว โดนหลอกอีกตัวหนึ่ง
เป็นเตะนี่วะ มึงโดนแล้วกูจะไม่ช่วยมึงคอยเลย
เออ ทุกคนมันไม่อยู่นะ ไป
ดัน เสิร์ฟน้ำไหม
เสิร์ฟน้ำเฉยเลย
ว้าว
ไหนดูดิเสิร์ฟน้ำยังไงไหนดูดิ
สั่งไงเร็วๆเลย
เสิร์ฟน้ำยังไง
มันมีตักน้ำอ่ะ
เอาน้ำนี้ก่อน น้ำมันเครื่อง
ไม่กิน
ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
มึงจะข้าวเหรอ
เฮ้ยมาแล้วด้วย
ตักแม่งไงไม่ไปสักทีไล่เตะแม่งเลย
ไปป่ะ
อ่า
มา
ไล่เตะแม่งเลย
ถือไม้ดีถือไม้ดีโอ้ไม้นี่ทำอะไรเขาได้เนี่ย
ลองดูไหมนะ
มาดิ เฮ้ย
ได้ไหม ไม่ ว่าทำอะไรวะ
น้องทุกคนอยู่นู่นนะ
ไปกันไปกันต้องเตะนะ
ชะอาว
กับเธอ
ไปเลยไปเลย
เตะก้านคอนะมึงกูบอกไว้ก่อนไม่ไปอ่ะ อย่ามาลองดิกูนะมึง
อย่าเชื่อนะอย่าเชื่อ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นใครวะ
เนยจีไปเลยน้องก็เชื่อท้องไหมอ่ะ
กูเป็นคนหล่อจ้ะมะอ่ะกูเป็นคนหล่อ
กวนตีนจริง
เป็นใคร
มันอยู่ตรงไหนดูมันดิ
ให้ตามมันแอบอยู่นี่มาให้
เอาเลยเอาเลย
ตีไหมนะ
อย่าท้องนะ
ไหนลองเข้าไปตีดูดิ
อย่ามาท้องนะ
ไป
เฮ้ยเอาละเอาละ
โอ้ยอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้าเกินอย่าเลีย
เออตีตีตี
อย่าช้าอย่าช้าเกินอย่าเลียอย่ามาท้ายอย่าอย่า
ไป
อย่ามาท้ายนะ
ไปนะมึงไปกันต้องไปเลยอ่ะ
ไปไหนละ
วิ่งเข้าไปในพงหญ้าละ
เงียบเลย
ไอ้ห่า ต้องให้ถึงมือกูอีกเนี่ย
ใช่อ่ะเมื่อกี้มันทำเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน
แม่งนอนรอกูรู้ เจอกูไล่ตีอ่ะบอกไม่เว้นหรอก
โอ้นอนรอเอ้ยแต่แม่งแปลกนะมันเป็นใครไม่เคยเจอนะ
ว่าไม่เคยเจอเหมือนกัน แต่มันตรงนี้กูว่าไม่เคยมา
อืม เอ้ยนี่กินป่ะ มาละ
ไอเด็กหาไอ้เด็กมือเขามึงจะโดนเตะอ่ะ
มันเมื่อกี้มันพูดว่านะมันเมื่อกี้มันพูดภาษานั้นมันพูดว่าอะไรบ้างนะ
มันบอกว่า มันเรามาแอบขโมยของ
อ่า
มันมานี่เป็นบ้านของมัน
โคตรตลก
ผมบอกว่าบ้านมึงที่ไหนเล่าไอ้ห่าบ้านของเขา
เออจริงแหละ ไปแล้วมั้งเมื่อกี้ตีกี่ทีน่ะ
โอ้ยเฮียกูว่านะเจ็บหนักว่ะ
ใช่อ่ะ
เออ
ไม้เมื่อกี้นะ
เออ
เจ็บหนักใช่ไหมเมื่อกี้นี้มันตีเด็กเลย หักบาไม้เมื่อกี้
ไอ้ห่าไม่หันไปกู ว่ากลับมา มันร้อนที่ผายเลยมึงร้อนไหม
โคตรร้อนอ่ะ
มึงพากูมาทำอะไรวะเนี่ย อยากเจอ
ก็จะมาจัดการไอ้โจรน่ะเนี่ยมันไม่อยู่อ่ะดิ
กูอยากเจอลุงเขาน่ะลุงเขาไม่อยู่นะ ไอ้ห่า
ลุงเขาไม่ค่อยอยู่บ้านนะเดี๋ยวนะ เราทำภารกิจลับ
ว่ามันน่าไปละ
ไปแล้วนะ
พูดถึงไอ้บ้านเขาเย็นดีเนาะ
เออ บ้านอย่างนี้ทำไมพี่สาวไม่อยู่บ้านอ่ะ
ว่ามึงเนี่ยชอบอะไรนะ
ชอบอะไร
ชอบ เลือกอะ
อ๋อ ชอบเสือก
ไอ้ห่า
ไม่ได้ชอบเสือกชอบพี่สาว
เดี๋ยวนี้กูว่าไม่ค่อยเจอพวกเพชรฆาตแล้วเนี่ยมึง
ไอคนนั้นน่ะเหรอ
เออมึงพอเจอไหม
ส่งกลับไปแล้ว
ผมกลับไหมอ่ะ
กลับบ้านมัน
อ๋อกูว่ามันน่าจะหา
ก็มันเอาเด็กมาคืนแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะ
ใช่ไหม
เออเอ้ยเอามาคืนคนเดียวเนี่ยคนหนึ่งไม่อยู่ เนี่ยจะให้เองไปทำความรู้จักกับมันอยู่เนี่ย
อ่า
เออมันคุยดีแต่มีมันมีลูกมีเมียด้วย
ใช่เหรอ
เออ
แล้วมึงไปบอกเขาเด็กได้เหรอ อ่า
อะไรคน
ได้อายุเยอะเหมือนกันมั้ง
ไม่คนละคนเด็กอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
เข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย
อืม
ใส่หมวกกันน็อกเหลืองแล้วมึนด้วย
เนี่ยแอคมึงจะลงเตะใส่หมวก
แล้วเอาจริงๆนี่หมวกกันน็อกมาจากไหน
กลัวนะ
เออ
เนี่ย กว่าหมวกวันนี้น่าจะแพงกว่าหมวกมึงอ่ะ
มิชลิน เหรอ
อืม
ประมาณกี่สิบบาท
บ้าเพราะ
ประมาณกี่บาทประมาณกี่บาท
พ่อกูซื้อมาให้ประมาณ4 บาท
โอ้โหไม่ถึง10เหรอ
เดี๋ยว
อ๋อหรือว่า ประมาณ20 30 สี่
ว่าแค่นี้ก็แพงกว่าของมึงอีกอ่ะอ่า
เออจริงจริงจริงของกู
ของมึงกูว่าประมาณละ
3 บาทเองของกูอะ
เออกูว่านะหมวกมึงอะกระจอกไง
อืม อืม
ไม่มีดีเหมือนกูหรอกมึงอะ
จะไปสู้ 4 บาทยังไงวะเลอะด้วย
เพราะพ่อกูซื้อให้แพงนะมึง
เออดีแล้วพ่อซื้อให้ทำอะไรวะ
ฮะ
กันโดนตบหรือว่ายังไง
กันจนตอนต่อย
อ๋อ มันไปแล้วแหละ
เฮ้ย กินมาเลย
เฮ้ย
ปัดเอ้ยมึงยังไม่ไปอีกเหรอ
อ่ะนี่ยกไม้ให้เท่านี้เลยไป
กูบอกเลยนะมึงกูไปเขาเนี่ย
ไปใจเย็นๆเอาไม้เท่านี้
เนี่ยบ้านเขาพังหมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะเอาไม้เท่านี้เอา
บอมมึงทำนะ
ไม้เท่านี้ รับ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 ไปเอารับ
มากูทำ เตะเขา
โอ้หมอ
ไอ้ห่านี่ ไอ้
ไป
มันเนี่ย
ไล่ให้ไกลๆเลยนะไล่เข้าไปในป่านู้นเลย
ว้าย โอ้ยน้ำแทงกูยังไงเอ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตรงไหน
กินมาเลย
อยู่ไหน
น้องก็เชิญช่างก็ไม่อ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้คนเมื่อกี้น่าจะเป็นลูกน้องป่ะ ไม่รู้นะแต่แต่งตัวนี้เหมือนคนทั่วไปเลย
ตั้ม
ฮะ
มันหายไปแล้วอ่ะ
ลองขึ้นไปดูดิ
ไปไหนแล้ววะ
เสียงมันอยู่แถวนั้นแหละ
เออไม่ใส่แล้วเขานะ
เจอป่ะ เจอเปล่า
ไม่เจอเลยว่ะ
นู่นนะมันไปนู่น
ตั้งใจนะไอ้มูนะวะ
เออขุดดิ ตรงนั้นผมเจอเลยนะเห็ดตรงนั้น
ว่าปล่อยอันนี้กินดีกว่า
ไหนไปดูได้ไหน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  ขอดูเห็ดโกหกหน่อย ไหนหมอนั้นมันไปไหนแล้วเมื่อกี้
ไม่เจอแล้วไงค่ะ
ใช่เหรอโอ้ยมะละกอเต็มเลย มันไปกินส้มตำป่ะ ทำส้มตำกินไหม ฮะ
เฮ้ยเนี่ยมันแอบตรงพุ่มหญ้า
ไหน
ได้ยินพุ่มหญ้าร้องอ่ะ
โอ้มันเข้าไปข้างในแล้ว ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวกูเติมอีกแล้วมึง ไปไหนแล้ววะ
ไปเถอะไป ไร้สาระไก่เด็กเนี่ย แต่ไล่ลุงแกใหญ่ดีนะ
มึงบ้าไล่ออกที่ไหนเอาไล่กูมึงเป็นเปล่า
พูดใหม่ พูดใหม่
โอ๊ย
เออไป
เล่นงานมาได้ไหม
เอาไม้มาเอาไม้มา
อย่ามาแตะมัวซั่วไม่มองมึง
ไป เดี๋ยวน่าจะกลับแล้วแหละทุกคน กลับยัง
แอบขโมยมีดเขาอะ
ลุงเขาไม่อยู่ค่อยมารอบหน้าฮะ
แอบขโมยมีดเขาอะ
เนี่ยโจร
พูดใหม่อะ
โจร โจรหัวเหลือง โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวน่าจะไม่มีแล้วแหละเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านนอกเลย
เนี่ย อันนี้มันหลุดนะบอกมึงทำนะเดี๋ยวบอกกูมัวซั่วนะเว้ย
เดี๋ยว
ถ้าเข้ามากูหาพ่อไว้มึงโดนนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน โดนกูนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันข้างนอกก่อนไป
เข้ามาหาพ่อกู
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กำลัง <laughs> เรากำลังจะเดินกลับนะทุกคน ก็ไอหมอนั่นน่ะน่าจะไปละเพราะว่าเมื่อกี้ ไล่มันกลับไปละ อ๋อหัวแข็งนะหัวแข็ง นี่
ตีกูก็ไม่เป็นไร
คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรทุกคนเดี๋ยว ถ้าเจอรอบหน้านะไอ้โจรนั่นน่ะที่ผมมาเจอมันประจำอ่ะ ใจมาไก่นี้หน่อยกวนตีนกวนตีนแบบเนี้ย น่าจะเข้ากันได้ดีเลย เดี๋ยวผมจะลองจับแล้วก็ให้นี่เล่นงานมันนะ โอเคทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดอะไร
สวัสดีครับ
กดไลค์นะทุกคนแล้วก็ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนเลยนะทุกคนแต่อาจจะมีอีกเดี๋ยวรอยโจนั่นทุกคนโอ้บ๊ายบายครับ